พิพิธภัณฑ์ อาวุธเขาค้อนะครับโอ้โห จุดชมวิวฐานอิทธิ นะครับ เป็นจุดชมวิวที่ สวยสดงดงามมากๆนะครับ เรียกว่า
อยู่บ้านเรารอจะตาย
พวกเราได้ มีบรรยากาศที่ สุดยอดอีกครั้งหนึ่ง เป็นโอกาสที่ดีในรอบ
เดี๋ยวชุ่มมากเลย
ในรอบปีที่ได้มาเยือน
โอ้ยถ้าหน้าหนาวอย่ามาเด้อทรมาน
นะปีที่แล้วได้มาแล้วนะครับสองครั้งปีนี้
มาแล้วมาทรมาน
ก็มาอีกนะครับมาทุกครั้งประทับใจทุกครั้ง
มันสั่น มันเย็นจ้อดหน้าหนาว
นี่คือเจ้าถิ่นนะครับชายหนุ่มรูปหล่อเสื้อลายนะครับโอ้โห เอฟ ซี ของเขาเนี่ยแม่ไม้ท้ายอ่างเนี่ยโอ้โหเพียบมาก
โอ้ย
<laughs> โอ้โห นี่คือจุดชมวิว
เอ่อ
ทะเลหมอกพิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อ
นี่คือทั้งหมดที่เห็นข้างหน้าทุกอุทยานทุ่งแสลงหลวงหมด
อืม อือหือ
ใช่
นี่ครับความสูงจากระดับน้ำทะเล
ใช่ใช่ ก็ข้างหน้าทุ่งแสลงหลวงเป็นอุทยาน
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เขตอุทยานเป็นป่าดงดิบ
ยี่สิบสองเมตร นะครับโอ้โห
ที่มันเย็นเพราะเป็นป่าดงดิบ
นะ
ป่าดงดิบ
พื้นที่
แล้วมีช้างป่ามีเสือมีอะไรหมด
อืม
ต้นไม้แล้วมันเย็นตลอดเนาะ
อ่าน้ำตกสีดิดอยู่ตรงไหนนะช่างใหญ่
อ่าน้ำตกสิริตอยู่ในเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อึ๊บอยู่ตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ่าพิกัดตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ที่เราจะ
ที่จะไปเล่นน้ำพรุ่งนี้
ไปเที่ยวเล่นน้ำตกกันนะ
เออวันพรุ่งนี้
เอา หนึ่งในโปรแกรมที่เรา plan เอาไว้เลยนะทริปนี้นะ
ใช่ใช่
โอ้โห สุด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 
เนี่ยประมาณนี้น้ำตกสิริตตรงเนี้ย
ฮะ แล้วไอ้ไอ้หล่นเขาสูงสูงหลังๆนู้นเห็นเป็นเทาๆคือ
อ่า
เขาอะไรไม่รู้
ทุ่งแสลงหลวงอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
เหรอ อ๋อเมื่อครั้งก่อนนู้นที่เราที่เราขับรถไปกัน
มัน เอ่อมันทุ่งแสลงหลวงนี่มันไปกินพื้นที่รอยต่อพิษณุโลก
อืม อืม
นครไทย
อืม
แล้วก็ไปอำเภอเนินมะปราง
อืม
แล้วก็ไอ้เนินมะปรางไม่พอไอ้บ้านมุง
อืม
บ้านมุง เนินมะปราง
อืมฮึ
มันก็คือทุ่งแสลงหลวงทุ่งใหญ่ทุ่งใหญ่
โอ้โห สุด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 
ทุ่งใหญ่
ทุ่งใหญ่นเรศวร
เหมือนว่าเราอยู่
คือทุ่งใหญ่ช้างป่าเยอะนะแต่ช้างป่าไม่ออกมาหรอก
ระดับเดียวกับ เหนือเมฆเลยเหนือเมฆเลย เหนือเมฆเลย บรรยากาศ
จุดนี้ก็คือจุดที่เขาสู้รบกัน
อืม
คือมันทุกจุดนั่นแหละแต่แต่ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ปกคมาตั้งอยู่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อืมอืมอืม
สิบสอง เพราะว่าช่วง
บรรยากาศมาช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนปีที่แล้ว
ที่ แปด ก็จะอีสานเป็นเขาเขามาตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้านะ
ปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่มาก็มาถึงเวลานี้นะครับประมาณบ่ายโมงครึ่ง แล้วฝนก็เทแล้วก็
ปกคมาตั้งแต่สองพันห้ามาอยู่แล้ว
มวลความเย็นที่เป็นหมอก
ลาว
หนาๆลอยจากข้างล่าง
ใช่ใช่มาจากลาว
ขึ้นมาโอ้โหเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่
จากลาว ว่า ที่เขา
สุดๆสุดๆนะ
จีนจีนนั่นเป็นแบ็คใหญ่
นี่คือ
แบ็คใหญ่
จุดชมวิวทะเลหมอกพิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเล
อาวุธของปกคที่เขามา
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตร
ดินแดงเลย อาก้าอาก้า
นะครับ
อาก้าจีนนะไม่ใช่อาก้ารัสเซียนะ
สุดๆวันนี้ ได้กลับมาย้อนรอยอีกครั้งหนึ่ง เขาค้อ
ตอนตอน